สวัสดีครับ วันนี้พามาเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อของ ร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่ดิจิตอลนะครับ ใส่เวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวตัวนี้เป็นดุมของตัว S นะครับ จานก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ ถ้าได้ล้อมาก็แนะนำว่า เอาเป็นจานมาด้วยเลยดีกว่าครับ ใส่เข้าไปก็ประมาณนี้ครับ ลอง ฝั่งนี้จะใช้บูทยาวหน่อย ตอนนี้ผมลองลูกปืนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อบูทยาวมาใส่ ถือว่าโอเคครับ ไม่ติดขัดอะไร ระยะเบรกก็ เกือบเท่ากับตัวเก่าครับ ล้อหลังก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าดุมร้อยยี่สิบห้าน่าจะใส่กันได้ ที่สำคัญน่าจะยากที่ล้อหน้า แต่ว่านี่ก็ไม่มีปัญหาครับ